สยามคลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นจะมาแนะนำ Acne Clear Set แปด ตัวยาจากทางสยามคลินิกกันค่ะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกจะเป็น Acne Skin Cleanser เป็นเจลล้างทำความสะอาดใบหน้าใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ ตัวที่สองจะเป็น Milky Lotion Cleanser ตัวนี้จะใช้เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอาง เหมาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่แต่งหน้านะคะ เช็ดตัวนี้เสร็จแล้วล้างต่อด้วยเจลล้างหน้าได้เลยค่ะ ตัวที่สามจะเป็นโทนเนอร์ ตัวนี้จะช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวหน้า ช่วยปรับสภาพผิว แล้วก็ลดความมันบนใบหน้า ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ ตัวต่อไปจะเป็น เอ เอช เอ Gel ตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากกรดผลไม้ จะช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิว แต้มบริเวณที่เป็นสิวเท่านั้นนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ ตัวต่อไปจะเป็น Anti Acne Gel ตัวนี้จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากสิว ลดการอักเสบของสิวนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ แต้มบริเวณที่เป็นสิวเท่านั้นเช่นกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Acne Cream Gel ตัวนี้จะสามารถทาได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ลดการระคายเคือง ทำให้ผิวที่เป็นสิวเนี่ยแข็งแรงค่ะ ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเช่นกันค่ะ ตัวที่เจ็ดของเราจะเป็น ซี เอ็ม ฆ่าเชื้อสิว ลดสิวอักเสบที่เกิดจากภายในนะคะ ตัวนี้แต้มเฉพาะบริเวณที่เป็นสิวเช่นกันค่ะ ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น ตัวต่อไปตัวสุดท้ายของเราจะเป็น บี พี ละลายหัวสิวค่ะ ตัวนี้สามารถทาได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ใช้ได้เฉพาะตอนเย็นเท่านั้น แล้วก็เว้นบริเวณร่องจมูกกับมุมปากค่ะ ทาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วก็ล้างออกให้สะอาดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง แปด ตัวยานี้ เป็นเซตรักษาสิวโดยเฉพาะของทางสยามคลินิกเลยค่ะ ถ้าใครที่เป็นสิว เฟิร์นแนะนำเซตนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ